YimYamFamily
สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ เรากำลังจะไปดูบ้านใหม่ของเรา เพราะว่าข้างๆบ้านนะคะ โทรมาบอกพ่อบอมว่าน้ำท่วมขึ้นมาถึงตรงหน้าบ้านของพวกเราแล้วนะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มก็ไปนะคะ
Let's go.
เดี๋ยวเรามาดูแม่น้ำที่เข้าที่ผ่านบ้านเรานะคะ นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ โอ้เริ่มท่วมแล้ว
นั่นไง
ซอย โว้ว
น้ำขัง ระบายไม่ได้
นี่คือหน้าบ้านแม่ปุ๋ยนะคะทุกคน ท่วมถึงข้อเท้าเลยเนี่ย
หนักมาก
ไปเดี๋ยวเราลงไป
ขนาดรถเก่งยังรอด
เด็กๆคะสวมรองเท้าเลยค่ะ เตรียมรองเท้าบูทมาด้วยเลยนะคะ
ย้ำลงทางยิ้มสิ
ยิ้มต้องระวังนะลึกไหมลูก
ย้ำลงทำยิ้มอีก
โอ้โห
ย้ำลงยิ้มอีก
ปิดประตูค่ะแย้ม อันนี้หน้าบ้านเราแล้วนะคะทุกคน แต่ยังไม่ท่วมในบ้านนะ ยังไม่เข้าในบ้านนะ
ระวังอย่าให้น้ำเข้าใน
ตรงที่ถนนเฉยๆ
ถังนะ
ประตูทางเข้าบ้านเรานะคะ
แม่ปุ๋ยระวังนะ
ค่ะ
มีโอกาสน้ำเข้ารองเท้า
ตรงนี้ลึกมาก ตรงนี้ลึกมาก ดู
ท่อแน่เลยแล้วก็โฟนบก
บ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ น้ำมาท่วมแล้วทุกคน
เออ
โอ้ my god
แล้วน้ำมันไม่ลดหรอ
ภาวนาให้น้ำลด วันนี้จะมีช่าง สระว่ายน้ำกับช่างประปาเข้ามาทำนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คือน้ำอ่ะมันท่วมตรงซอยแต่ละซอยนะคะ แต่ถนนหลักอ่ะยังไม่ท่วมนะคะทุกคน เมื่อวานนะ มากับพ่อบอมอ่ะ น้ำอ่ะยังอยู่ท้ายซอยนู้นเลย คือนิดเดียวเองเลยนะ ผ่านมาแค่หนึ่งวันอ่ะ น้ำเต็มซอยเลยอ่ะ ระวังค่ะ ระวัง เดินเข้ามา
มันยุบอ่ะ
ค่อยขึ้นนะ
เดินไปไต่ไต่ไป
ตรงนี้ค่ะ เป็นที่จอดรถนะคะ แต่ ตอนนี้คิดใหม่ละ จะต้อง ยกที่จอดรถขึ้น
อ่า
สูงกว่านี้ค่ะ ไม่งั้นน้ำเข้าบ้านแน่ ค่ะ ตรงนี้น้ำมาถึงตรงนี้แล้ว เดินเข้ามานิดเดียว ถึงที่จอดรถเลย แต่ตัวบ้านของเราต้องเดินขึ้นอีกนะคะ
นี่คือทางเข้าบ้าน หนูแย้ม
บันไดแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่จะมีเหล็กเยอะขนาดนี้เลย
ไม่มี บันไดดี
โอ้โห
ทำไม
ท่อลิฟต์ ช่องลิฟต์น้ำขังเต็มเลย
อ่า มาสิข้ามมาสิข้ามได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวมานั่งนี่นั่งแช่น้ำนี่
โอ้ น้ำเขียวดำมาก
นี่มาล้าง
เออ
เพราะว่ามันเป็นน้ำ
นี่ไงหนูยิ้มหนูแย้มอยากว่ายน้ำยิ้มแย้มก็โดดเล่นได้เลย
ใช่ อันนี้คือถังน้ำไว้เทสค่ะเอาไว้เทสน้ำว่าน้ำขังไหมเอ้ยน้ำรั่วไหมเพราะตอนเนี้ยสระว่ายน้ำเรารั่วมาก
ไม่มีวัน อืมนี่ไงคะ
เนี่ยเหรอ
ที่แม่ปุ๋ยบอกเมื่อต้นคลิปนะคะเป็นช่างเป็นช่างสระว่ายน้ำก็คือเขามาอุดรูรั่ว เพราะว่าสระ เป็นช่างใหม่นะคะช่างเก่าทำมันมันมีมันรูมันรั่วเยอะ
แล้วตอนนี้น้ำไหลออกไหม
ต้องคอยดูอีกทีนึงค่ะ กับช่างประปานะคะ เดินท่อประปาสีฟ้าตรงนั้นนะคะ นี่นะคะอัปเดต การสร้างบ้านของพวกเราให้ดูนะคะ ตอนนี้
ไปปุ๋ยมาดูตู้เย็นกันที่เราของไว้ ดูตู้เย็นที่มีอะไรบ้าง
ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูชั้นสองบ้างนะคะ ข้างบนก็เริ่มมีงานระบบท่อ ไฟท่อน้ำประปาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้
ตอนนี้กำแพงกันเนี่ยมันรู้สึกปลอดภัยกว่า
ตรงนี้ โอ้ยตรงนี้เราสามารถดูได้เลยอะมันท่วมหน้าบ้านเราหมดเลยเราโดนล้อไปหมดแล้วทุกคน
มาปั๊บอ่ะ
เราโดนล้อไปหมดแล้ว
นี่ไงเวลาน้ำท่วมมาเราก็อยู่ชั้นสมมติน้ำท่วมมันสูงใช่ไหมเราก็อยู่ชั้น้สองปลอดภัยฮะเดินนอนอยู่ชั้นสามสบายอยู่
โอ
เดินนอนอยู่ชั้นสามสบายอยู่เดินลงมา ไม่หญ้ามันปลูกอยู่ข้างบน
นี่นี่คือบรรยากาศชั้นสองที่มองไปชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากำลัง กำลังจะขึ้นไปชั้นสามนะคะ
ระวังนะคะ
เราไม่ติดราวบันไดอะคะ
โอ้โหทุกคน น้ำท่วม ยาวไปถึงตรงนู้นเลยอ่ะ เดี๋ยวพามาดู ซอยตรงนี้นะบ้างนะคะ อีกซอยหนึ่ง โอ้ น้ำก็ท่วมค่ะ ใช่หมดเลย ในซอย
อันนี้ห้องซักผ้า
มา มาข้างหน้าสุดนะคะตรงนี้จะตากผ้า
โอ้แดดแรงมาก
นี่ตรงนี้
แดดแรงมากใช่แม่ปุ๋ยเลยเลือกให้ตากผ้าน้ำท่วมหน้าบ้าน
ตรงนี้เดี๋ยวจะแก้มี เอ้ยมีอ่างอาบน้ำได้ด้วย
นี่
แม่ปุ๋ยมาเร็ว
โอ้ ฮะ อุ้ยเหมือนน้ำขึ้นมาเลยอ่ะยิ้มแย้ม
เดินมาตรงสุดถึงตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้ยังอยู่เตี้ยๆอยู่เลยอ่ะ
เดินมาตรงสุดถึงตรงนี้ค่ะ
ไหนคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูซอยอื่นกัน
แม่ปุ๋ยเดินมาตรงๆสิมันมี
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะ
ไม้
นี่ไงนี่ไง
ขับรถไปดูซอยอื่นให้
ไปไป อุ้ยมันแม่ปุ๋ยมีความรู้สึกมันขึ้นกว่าเดิมเลยอ่ะยิ้มแย้ม ไหว้เลยนะคืนนี้นะขออย่าให้ฝนตกเพิ่มอีกค่ะ ถ้าฝนตกเพิ่มอีกนี่เข้าไปในบ้านพวกเราแน่ๆค่ะ เร็ว
แล้วตื้นล้างหัวตรงนี้คือกล่องที่ตื้น
พอเราขึ้นมา ตรงถนนเส้นหลักมันก็จะไม่ท่วมแล้วนะคะ
อ่า
ก็จะตื้นตื้นตื้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นทาง slope ลงไปอ่ะเป็นแอ่งลงไป
ต้องใช้เครื่อง
โอเคคร่าวๆก็อัปเดตประมาณนี้นะคะ ตรงนี้อีกซอยหนึ่งนะคะทุกคน แต่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ อันนี้คือท่วมถนนเลยค่ะ อ๋อน้ำมาทางนี้อ่ะ
เนี่ยดูไหลไปตรงนั้นเต็มเลยไหลลงคลองคลองก็ไม่มีที่ระบายแล้ว
โอ้ ไม่รู้จะระบายไปทางไหนอะค่ะต้อง
เออดูน้องเล่นน้ำแล้ว
อันนี้คือท่วมถนนเลย ตรงนี้คือถนนเส้นหลักแล้วนะคะที่น้ำท่วม
นี่ดูคลองตรงนี้
โอ้มันล้นเลยอะล้นมาผ่านถนนเลยอะเพราะว่าสองข้างทางตรงนี้มันเป็นคลองนะคะเมื่อวานมาดูอะน้ำยังไม่ท่วมเลย
เนี่ยดูดิ เนี่ยดู มันแบบขึ้นมาไม่ไหวแล้ว
ปกติมันควรมีทางกันหรือ ข้างๆกันหรือเปล่า ควรมีไหมอ่ะ
ตรงนี้ท่วมหมดเลย
ท่วมถนนเส้นหลักเลยอะ
ปีไม่ได้
อาจจะมาได้หรอ
ไป ไปออกจากหมู่บ้านเราแล้วนะคะมันก็จะ ไม่ท่วมแล้วค่ะเพราะว่า
ถนน
ทางถนนเส้นหลักอะ
สูง
เวลาจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านเราอะ มันจะต้องลงไปอย่างเงี้ย
พอแล้วยิ้ม จะปิดแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะคะถนนใหญ่แล้ว